เขาแพ้เสียงในหัวที่มีต่อคุณ เสียงในหัวของเขาบอกเขาว่าอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 8ไม้ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 5ดาบพลังงานของคนธาตุลมควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 6ไม้คนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุน้ำนะคะ มีหลายบุคลิกมากๆนะคะ เวลาที่จะอ่อนโยนก็อ่อนโยนมากๆ เวลาที่จะใจแข็งหัวแข็งก็สุดๆเลยนั่นเองนะคะ เป็นคนรักใครรักจริง รักมาก รักเดียวใจเดียว แล้วก็มีความหึงหวงด้วยนะคะ หึงหวงหวงแหนนะคะ ห่วงใยนะคะ มีความพยายาม มีความอดทน ไม่รักใครเผื่อเลือก ไม่รักล้อเล่นนะคะ รักแล้วจะต้องสามารถจินตนาการหรือว่าพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอนาคตได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะล้อเล่นกับอะไรนะคะ โดยเฉพาะความรู้สึกหรือว่าความรักนั่นเองนะคะ มีเรื่องที่เจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องที่เจ็บปวดเสียใจน่าจะเกิดจากความหึงหวงด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่แพ้เสียงในหัวของตัวเองที่รู้สึกกับคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาคนที่แพ้เสียงในหัวของตัวเองที่รู้สึกกับคุณนะคะ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจ็ดดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินมาครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ เป็นคนไม่ค่อยกล้า ไม่กล้าที่จะแสดงออก ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนประหม่า เป็นคนที่คิดอะไรแล้วไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออก คนคนนี้มีความลับนะคะ แต่ว่าความลับของเขาไม่ใช่เรื่องที่แย่ แต่เป็นความลับในใจของเขา เป็นความรู้สึกของเขาที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผย เปิดใจ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ พูดน้อย ขี้อายเขินอายนะคะ อยากได้อะไรก็นิ่งก็เงียบนะคะ แอบมองแอบดูแอบตาม หรือว่า เป็นพลังงานเหมือนคนที่แอบชอบคุณอยู่ แล้วไม่กล้าที่จะแสดงออก แต่ก็ไม่ไปไหน แล้วมีความคาดหวังว่าในสักวันเขาจะมีโอกาสในการที่จะสารภาพความรักกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าเขาแพ้เสียงในหัวของเขานะคะ ว่าอะไรนะคะ เสียงในหัวของเขาบอกเขาว่าอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ หากว่าตอนนี้คุณมีใครบางคนที่แอบชอบคุณอยู่ หรือว่าเพิ่งเปิดใจคบเปิดใจคุยสนิทสนมกับใครเป็นพลังงานของเขานะคะ เสียงในหัวของเขานะคะ คิดกับคุณยังไงนะคะ Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ บางสิ่งเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะคะ หรือว่าคุณทั้งคู่รู้จักกันมาสักพักแล้วนั่นเองนะคะ สี่เหรียญนะคะ เก็บตัวเก็บใจไม่ได้ให้ใครให้คุณเพียงคนเดียว รอคอยแค่เพียงคุณนะคะ เก้าเหรียญนะคะ คุณมีเสน่ห์ต่อหัวใจของเขามากๆ เขาอยากดูแลเขาอยาก take care คุณนะคะ คุณดูดีไปหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เก่งด้วยนะคะ ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะ มีเสน่ห์ด้วย เขาชอบคุณด้วยนะคะ ชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณเลยนะคะ เขาอยากกล้า กล้าอีกสักนิดก็ยังดีนะคะ กล้าที่จะสารภาพความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนั่นเองนะคะ ตามมองตามส่องตามห่วงใยอยู่เงียบๆนะคะ หากว่าคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณมีปัญหามีประเด็นมีใครบางคนที่เหมือนกับ standby รอคอยรอฟัง รอช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ไม่ได้ไปไหน คนคนนี้คุณและเขารู้จักกันมานานนะคะ คุณรับรู้ได้ถึงความห่วงใยความหวังดีของเขาที่มีให้กับคุณเสมอนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจน หรือบางคู่อาจจะยังไม่ได้คบกันด้วยนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้ไม่เคยไกลห่างจากคุณ เป็นคนที่หวังดีที่จริงใจเป็นเพื่อน ที่คอยให้กำลังใจคุณเสมอก็ได้นะคะ เขาคือคนที่แพ้เสียงในหัวของตัวเอง ไม่อาจจะฝืนความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ ความรู้สึกห่วงใย ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกหลงรักนะคะ แล้วก็เก็บใจไว้ให้นะคะ เฝ้ามองเฝ้าดูคุณ เขาก็เห็นว่าคุณยังไม่ได้มีใครด้วยเช่นกัน อาจจะอกหักมาก่อน แล้วยังไม่ได้เปิดใจให้กับใคร ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครก็ได้นะคะ เขาเองก็ไม่ได้ไปไหน รออยู่ตรงนี้จนกว่าคุณจะเปิดใจอีกครั้ง เพราะหัวใจของเขาทั้งสี่ห้องเก็บไว้กอดไว้ให้คุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ หากว่าคุณมองหันกลับไปรอบตัวได้มีใครบางคนนะคะ ที่คุณคิดได้ว่าเขาไม่เคยไปไหนจากคุณเลยนะคะ เขาหวังดีกับคุณเสมอ เขาพูดกับคุณเพราะมากๆ เขาให้กำลังใจคุณเสมอ เขานั่นเองนะคะ คือคนที่แอบรักคุณอยู่ แอบชอบคุณอยู่ รอคอยฟ้าเป็นใจ รอคอยสถานการณ์ รอคอยโอกาสที่เป็นใจ เพื่อที่เขาจะได้กล้าที่จะเข้ามาใกล้คุณอีกหน่อย หรือว่าสารภาพความรู้สึกให้กับคุณนั่นเอง แพ้เสียงในหัวก็คือไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณได้นั่นเอง ปากบอกเป็นแค่เพื่อนแต่เสียงในหัวหรือความรู้สึกที่แท้จริงของเขาไม่ยอมนั่นเองนะคะ